อ่ะ
อืม
มาแล้ว
พี่อยาก
พี่หมึกอย่าไปเลยพี่
ทุกคน
พี่อยากรู้เฉย
นั่นแหละพี่ผมผมก็ผมก็สนุกพี่ที่ผ่านมา
ๆอืม
พี่หมึกจะยุบเหรอไม่เอาพี่อ่าอย่าไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ซินเดี๋ยวให้ซินทำต่อ
เออมันยังไม่ได้ตีกับไดมอนด์เฮดเลย
เดี๋ยวให้ซินทำต่อ
เฮ้ยอย่า
จ้าซิน
เออแล้ว สรุป เองได้ดูยัง ข้างนอกอะเต็มกลุ่มเลย
เรื่อง อ๋อเห็นแล้วพี่
ไม่มีที่ยืนเลยอะ
ผมผมเห็นตั้งแต่ตั้งแต่เอ่อน้องมันพูดเสร็จอะแล้วมันมีคนตัดมาส่งเลย
มันมันมันทำไมมันมันมันทำตัวแบบนั้นวะ
เขาคือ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 คนที่ไปอยู่อาเทนาปะใช่ไหม
ไม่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 อาร์เทน่านั้นลีโอ
ตอนแรกไปท้องสุก
เออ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 ใช่มีอ๋อมีทองสุกกับอาเทนาอ่าโอเคโอเค get ละคนนั้นคนนั้นคือลีโอ
แล้วก็ยุบ ยุบไปรวมกับซาเวีย
อ่าโอเค
แล้วเขาก็ไปกาเซียสแล้วก็มาเดมเฮด
เออแล้วคืออันเนี้ยเท่าเท่าที่รู้มาเป็นเพื่อนกับคอปบ้าไม่ใช่เหรอคนเนี้ยเคยอ้าวถ้าพูดตรงๆเคยเห็นคลิปใน TikTok ที่แบบว่า นั่งคุยกันเกี่ยวกับเรื่องทำยูซี่ทำอะไรด้วยกันอะใช่ไหม ใช่คนนี้ไหม
ไอ้ตอนแรกตอนแรกอะเฮีย
ใช่เพื่อนซีกันเลย
บอกว่าไปเจอว่าไอ้คอป แล้วทีเนี้ยตอนนั้นอะที่เล่นอยู่วอตอะก่อนจะรับมาเห็นมันอยู่สองคน ตอนแรกเฮียไม่ชอบ แต่พี่ก็อยากได้เพราะว่ามันเอามาช่วยแก๊งไง
อ่าครับ
พอขึ้นมาในในวอตใหม่อะมันก็มาด้วยกันนะสองคน
อ๋อคือพี่พี่รับพี่รับมาคู่กันคอปกับโด
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
มาด้วยกันนั่นแหละแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเอ้ยมันเป็นอย่างนี้ พอตอนแรกมันจะมันมาขอเข้า เอ็ม ดี แต่ว่าเฮียบอกว่าเดี๋ยวค่อยรับเพราะว่า
ไม่มีของเหรอ
มาขอเข้าเคขอขอขอเข้า เอ็ม ดี แต่ว่ามันยังไม่ขอเข้าซาเบียทองสุกอยู่ที่นู่นอยู่เลยเฮียบอกว่ามัน
อ๋อ
มันยังไม่โฟกัสสักทีเลยเดี๋ยวค่อยรับรอดูน้องมันก่อนน้องมันจะเล่นตรงไหนให้มันเต็มที่ตรงไหน
คนเดียวกับที่ไปเอารถให้คอปอ๋อจำได้แล้ว
ก็ยังไม่ได้รับไปมาปุ๊บเห็นไปเข้าไดมอนด์เฮดมั้งแล้วก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดมา ไม่มันเลยงงว่าแบบอุ้ยมันมันพูดแรงนั่นน่ะ แล้วแบบโหเด็กลำแบบ เกือบยี่สิบโพสต์ได้อะ
เยอะเยอะเยอะในในในกลุ่มในกลุ่มผมก็เดือดเหมือนกัน
แล้วคนคอมเมนต์บานอะ
พอเห็นแล้วอะ พอเห็นปุ๊บผมก็เลยก็เลยก็เลยแบบโหลดคลิปมันอะแล้วก็เอาไปลงในกลุ่มกับคีนังก็เอาให้ดูว่าถามว่าเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรออะไรเงี้ย แต่หยินนะหยินแบบว่าหยินแบบเสียความรู้สึกมากๆเลยหยินบอกว่าหยินแบบว่าน้องน้องคนที่ที่ชื่อโดนัทอะเคยแบบทักไปปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นด้วย ว่าแบบทำไมถึงพูดกันอย่างนี้อะไรเงี้ย
เออมันมันอีกอย่างคือ แล้วเห็นหลุยบอกว่าเคยให้หยินเคยให้อะไรนะที่มันมาเล่นสตาร์ทาวห้าร้อยโลเหรอ
อืม
ไม่ไม่ตอนพี่หยินมาเล่นสตาร์ทาวอ่ะ
ที่นู่นที่นู่นที่นู่นปะ
ใช่เขาให้ห้าโลที่วัดไปฟาร์ม
อ๋อที่นู่นเหรอ
ไปฟาร์มไม่รู้ว่าให้ใช้หนี้สิบเอ็มหรือไปฟาร์มเอาไปฟาร์มเฉยๆนี่แหละไม่รู้ลืม
มันมันแรงจริงนะลองคุยกับน้องมันไหมถึงมันจะเป็นเรื่อง โอ ซี อ่ะเราเราคุยกันได้เว้ยถึงเอามาคุยในเกมอะเราไม่ได้ได้แจ้งนายกนี่
อืม
ถูกปะ
อืมอืม
มันก็คุยกับน้องมันตรงๆว่าทำไมถึงพูดแบบนั้นอ่ะ ได้คุยอย่างต้องเรียกคุยนะไม่อย่างนั้นมันค้างคาแล้วก็เด็กมันจะลำด้วย
เหมือนไอ้คอปอะจะคุยคุยไปแล้วแต่หยินอะผมผมเป็นคนพูดเองว่าว่าแบบยังไม่ต้องไปคุยหรอกถ้าแบบว่ายังไม่โอเคอะ แต่คอปอะน่าน่าจะเข้าไปคุยแล้วไม่รู้ไม่รู้ว่ายังไง ไม่รู้ว่าคุยกันออกมาเป็นเวไหนอะ
อืมแต่แต่คำพูดมัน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 ออกไปข้างนอกแล้วแบบเด็กตัดทันนะมันมันแรงจริงนะ
มันน่าจะไม่รู้มั้งว่าไม่มี stream อะ ถ้าผมเดานะ
นั่นแหละแล้วแล้วหยินเข้าเมืองไหมวันเนี้ย
เออเหมือนถ่ายงานอยู่มั้งพี่แต่เข้าเข้าครับเข้า
เอา แล้วแล้วเมื่อเมื่อวานเมื่อวานใช่ปะคลิปมันเพิ่งเมื่อวานใช่ปะที่ไปปล้นกันปะ
เมื่อเมื่อคืนพี่เมื่อคืนน่าจะประมาณตีตีสามตีสี่นะมั้ง
ไปไปปล้นกากินังเหรอมันมันเลยเดือดแล้วมันเกมอ่ะ
พี่หยินคุยแล้วพี่ตอนตีห้าตอนคอปมา stream พี่หยินไม่รับคำ
อ่าโอเค
ก็
ขอโทษ
ผมผมมีมีเด็กบอกมาว่าพี่หยินคุยแล้วพี่ตอนตีห้าตอนคอปมา
เห็นมันใส่ชุดโจร
stream แต่พี่หยินไม่รับคำขอโทษ
กูใครจะไปรับล่ะ โอ้เป็นถ้าเป็นพี่นะมารับหลังเนี่ยโอ้โหฉุนจัดอะ
แต่พี่โดไม่ควรนะเว้ยพี่โดโดนัทสุราษฎร์อะใช่ไหมคนเดียวกันไหม
เออพี่โดอะคนละคนน้อง
เอออะไรเนี่ยเอาเหรอ
มันคุยกับไอโดจริงแล้วเหรอ
คุยแล้วคุยแล้วแชทบอกว่าคุยแล้วเนี่ยหลายคนก็บอกว่าคุยแล้ว ตอนแรกผมรู้รู้แค่ว่าว่าคอปกับโดอะคุยกันแล้วเพราะว่าเพราะว่าเห็นเห็นในแชทอยู่แล้วผมก็น่าหลับตอนตีห้าน่าหลับไปแล้ว
พูดว่าอะไรนะหลุยขออีกรอบดิ
อ่ะ
พูดว่าอะไรเบะ
ไอไอไอโดนไอโดนพูดว่าอะไรนะ กูไม่ชอบอะไรนะ
ไม่ชัวร์ว่ะเดี๋ยวผมเปิดกันโดนลำอีก
ไม่ชอบอะไรเกลียดอีหยินอะไรเกลียดเสียงแม่งเกลียดจัดเฮียอะไรก็ไม่รู้งงแม่งเหมือนกัน
โอ้โห
เออไอ้เหี้ยผมผมเห็นแล้วผมผมผมรีบส่งเขาไปว่าถามอะไรเนี่ย
บอกมันมาเกาะมาเกาะพวกผมมาเกาะพวกอูซี่พวกมันเข้า เอส เอ็ม ดี อะไรก็ไม่รู้สักอย่างอ่ะที่ผมฟังฟังมานะ
เสียงอีหยินอื้อเย็ดแม่
อ๋อ
แต่มันแรงจริงมันมันมันแรงมากอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล้วกูว่ามันไปปล้นกากินังแน่นอนเลยแล้วเกมใช่ปะ
รออะไรอ่ะพวกผมบัฟแม่งใส่สุดด้วย
หมอก็บอกหมอว่า
ผมด่าหมดอ่ะพวกโจรโง่โจรกระจอกไม่มีปัญญาทำมาหากินรู้อยู่ใครอ่ะ
หมอก็บอกว่าหมอก็ไม่ชอบ
<laughs> แล้วดูเสียงพี่วะ
ก็ในในคลิปมันบอกเนาะ กระล่ำเลย สุดท้ายแล้วรถประมูลอ่ะถ้ามันแพ้ไฟมันก็ไม่ได้ใช่อยู่ดี
เออแพ้ไฟ
ถ้ามันแพ้ไฟก็ไม่ได้ใช่อยู่ดีอะพี่
เออพี่เดี๋ยวผมจะคุยกับพี่อยู่เรื่อง
อืม
airdrop เนี่ยเราอยู่ลูกเดียวกันแล้วมันมีสี่แก๊งใช่ไหมเอาไงพี่จับคู่ไหม
จับคู่ดิไม่งั้นจะไหวได้ไงล่ะ
ลุกนั่งลุกนั่งเอาเนาะ
ใช่
ซึ่งกดอันดับใหม่เราไม่ค่อยมีผลกระทบนะพี่กึกไอพี่บึกพี่กึกเชียร์พี่หมึก
โอ้ยไอ้มืดแม่งเดี๋ยวกูขอรับหลังหน่อยเถอะมึงจัดอันดับได้ไงวะไอ้เหี้ยกูอาวุธ tier หนึ่งเนี่ย
เออไอ้เหี้ยแม่งโอ้กูเซ็งจัดเลย
มึงให้เขาไปเจอกันเออให้เขาไปเจอกันที่อื่นเรื่องไอ้เหี้ยอย่างเอ็มดีไปเจอที่อื่นกับกินางไดมอนเฮดไปเจออย่างที่อื่นเรื่อง แม่งเอ้ย
เออเขาไหวไหมวะพี่มืดอะอะไรของเขาวะเนี่ย
จะอันดับแต่
ไม่แต่แบบลูกนี้แบบแบบเหมือนแบบ
เออมันจัดมาดีแล้ว
กลุ่มออฟเดตเลยอะ
อืม
แม่งแบบ
ตามความเหมาะสมมันแหละ
แม่งเสียของเละเทะเลยอะ ลูกเราอะ
แต่มันมึนจริง
พี่ว่าผมแดงคันละประมาณเท่าไหร่พี่ต๊อด
โหกูว่ามีเป็นร้อยอะมึงเอาน้องเอาจริงๆยิ่งเป็นส่วนตัวนะเกือบสองร้อยเอ็มถึงจะได้
เออเชี่ยแม่งแพงจัดเลย
มันส่งกันวันละสองแสนอ่ะตางแก๊งอ่ะ
เอาเหอะใครส่งสองแสนก็ส่งเหอะไอ้เหี้ยกูเปื่อยตายก่อน
ใช่
ไม่ได้ก็ช่างแม่งเลยไอ้เหี้ย
ไอ้ไม่หมึกหมึกต้องคิดอย่างนี้ว่ามันเป็นรถติดตัวมึงอ่ะสมมติว่าเอ้ยกูอยู่กากินังมาแล้วอ่ะมึงไม่สนกูแต่กูมีรถมูล กูทำอะไรไม่ได้แต่กูมีรถมูลใครก็อยากรับเข้า
รอเติมไงพี่กระชารอบหน้าคุ้มไหมไม่รู้เนี่ยว่าจะเติมสัก
มันคุ้มคุ้มอยู่แล้ว
ห้าหมื่นหกหมื่น
พี่พี่ต๊อดอย่ารู้ปาก
อารมณ์ปากใครอยู่มึงอะไร ไอ้เหี้ยเหมือนกูได้คนเดียวอ่ะเออถ้ากูได้คนเดียวไปว่าไปอย่างมึงเป็นไรเนี่ย โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งกูอยากกูอยากได้ อา สามสี่ จัดเลยนะ
เอาดิพี่เอาดิเอาดิ
มันเอาได้ไงอ่ะพี่ยังไม่มีเงินเลยน้องเอ้ย
พี่ต๊อดจะรถส่วนตัวใช่ไหมเติมล้านหนึ่ง เห็นพี่ต๊อดบอกจะเติม
ไอ้เหี้ยพี่ประเทศเล่นคนเดียวอ่ะ
<laughs> รถประมูลรถส่วนตัวสี่คันรถแก๊งเก้าคันของ
แลนด์มาไปคุยกับแลนเองดีกว่าปะ
ไปดิปะ